สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์ม3บาท5บาทกลับมาประจำการเหมือนเดิมกับการเล่าข่าวหรือว่าอัปเดตข่าวสารของเชลซีในทุกเช้าแบบนี้ครับกับช่วงของ Blues Today นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยน่าจะคึกคักกันหน่อยครับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีข่าวมาอัปเดตให้ต่อเนื่องและก็ที่สำคัญครับเป็นวันที่แฟนบอลชาวไทยจะไปรวมกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานด้วยนะครับเดี๋ยวแดงเดือดนี่ผมก็มีโอกาสได้ไปเหมือนกันก็ไปทำงานหน้าสนามใครเจอก็อย่าลืมทักทายกันได้นะครับไม่กัดนะฮะยินดีไม่มีปัญหาหรือจะเลี้ยงข้าวก็ได้ครับโอ้ยินดีมากๆนะครับอ่ะซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวของราฟินญาอัปเดตล่าสุดว่าเป็นอย่างไรนะครับขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์ก็แนะนำครับ Suzuki Swift GL Plus สีแดงเท่ๆแบบนี้ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับหรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยเพจสิงห์ World of Football ครับเพิ่งลงเรื่องราว บทสัมภาษณ์ของทางเบนชิเวลนะครับใครยังไม่ได้อ่านฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ มาอัปเดตเรื่องของราฟินญากันหน่อยครับเมื่อวานนี้ The Athletic ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยตกลงกับลีดส์ได้แล้วเรื่องค่าตัวนะครับ ของราฟินญาแต่นักเตะยืนยันว่าต้องการย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาทำให้ข้อเสนอของเชลซีเนี่ยถูกมองว่าเป็นตัวเลือกสำรองนะครับแล้วก็สถานะทางการเงินของบาร์ซ่าเนี่ยทำให้พวกเขาไม่มีเงินมากพอที่จะยื่นข้อเสนอเท่ากับเชลซีครับซึ่งคาดว่าเงินต้นเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ60ล้านปอนด์ก็ประมาณ70กว่าล้านยูโรนั่นแหละนะครับขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ดยืนยันว่ายังไม่ตกลงกับบาร์ซ่านะครับแต่การเจรจาใน48ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับส่วนตัวนักเตะเองก็ ไม่ได้มีชื่อใน เกม pre-season ที่ออสเตรเลียนะครับเพื่อเจรจาเรื่องการย้ายทีมให้จบคือดูแล้วย้ายแน่นอนนะครับนอกจากนี้เนี่ย เมื่อคืนนี้มีรายงานว่าบาร์เซโลนาและลีดส์กำลังจะบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วเนื่องจากลีดส์เนี่ยต้องการรีบขายนักเตะเพื่อเอาเงินทุนมาเสริมทัพโดยเงินที่จะเสริมทัพเนี่ยเขาบอกลีดส์จะทุ่มเงิน30ล้านปอนด์ครับเพื่อซื้อชาลส์เดเคเตแลจากคลับบรูชนะครับคนนี้ก็เป็นดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมนะครับก็ดูแล้วต้องจบแล้วครับภายในสัปดาห์นี้นะดูแล้วราฟินญาไปแน่นะครับซึ่งฟาบิโซโรมาโนรายงานว่าราฟินญาเนี่ยมีความรู้สึกว่าการย้ายไปบาร์เซโลนาของเขาใกล้เข้ามาแล้วนะครับข้อเสนอปากเปล่าครั้งสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่72ล้านยูโรก็ประมาณนี้แหละฮะ60ล้านปอนด์นี่แหละโดยลีดส์คาดว่าจะยอมรับข้อเสนอหากมีการยื่นอย่างเป็นทางการโดยทั้งราฟินญาและลีดส์เนี่ยพยายามผลักดันดีลนี้ใน48ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนักเตะเนี่ยต้องการย้ายไปบาร์ซ่ามันคือความฝันอันยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับนักเตะนะครับขณะที่ PA Media Sport บอกว่าราฟินญาเนี่ย ถูกประเมินจากฝั่งเชลซีว่าเป็นแค่โบนัส เพราะว่าพวกเขาพิจารณาราฮิมสเตอร์ลิงเป็นเป้าหมายหลักพูดง่ายๆคือเล็งสเตอร์ลิงส่วนถ้าได้ราฟินยามาก็เหมือนกับเป็นโบนัสของแถมเข้ามานะครับนอกจากนี้นิซ่าคินเซล่าบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมโฟกัสไปที่แนวรุกคนอื่นๆแทนเนื่องจากราฟินยาเนี่ยจ่อที่จะไปบาร์เซโลนาแล้วนะครับจะไปก็รีบๆไปนะฮะเชลซีจะได้มีเวลาไปเล็งตัวอื่นนะครับก็นอกจากนี้ครับ ข่าวก็บอกว่านะครับทางด้านของเชลซีเนี่ยสนใจที่จะคว้าตัวแซกกานาบรีนะครับมาแทนที่ฮาคิมซีเยกนะครับโดยทูเคิลยังคงต้องการเพิ่มกองหน้าใหม่อย่างน้อย1คนครับพร้อมกับราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ ก็ดูแล้วแซกกานาบรีนี่มีข่าวเมื่อคืนที่ผ่านมาเลยครับก็เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นนักเตะที่เชลซี ให้ความสนใจอยู่ใน list แน่นอนนะครับนอกจากนี้เนี่ยทางโทมัสทูเคิลเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะแนวรุกกึ่งปีกครับเข้ามาเสริมทัพเพื่อเพิ่ม option ในแนวรุกให้กับทีมครับโดยตอนนี้วางแผนพิจารณาทั้งลาเฟลเลอาของมิลานแล้วก็แซกกานาบรีอันนี้เป็นรายงานจากจากอบสตินเบิร์กของทางด้านการเดียนนะครับก็มองคล้ายๆกับแมตต์ลอครับแต่แมตต์ลอเนี่ยบอกว่าแซกกานาบรีคนเดียวนะครับนอกจากนี้ Sky Sport ยังรายงานว่าการย้ายไปเชลซีเนี่ยไม่ได้อยู่ในการพิจารณาของแซกกานาบรีเลยครับเพราะนักเตะเคยอยู่กับอาร์เซนอลมาก่อนก็เป็นไปได้ว่าเจ้าตัวนี้อาจจะเลือก เรียกว่าไม่เป็นกบฏต่ออาร์เซนอลอาจจะไม่ได้ย้ายไปอยู่กับเชลซีก็เรื่องของความสนใจเป็นเรื่องธรรมดานะครับเชลซีอาจจะ list แซกกานาบรีไว้อยู่ใน list แต่สุดท้ายแล้วก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะครับนอกจากนี้นิซ่าคินซาร่าบอกว่าแม้จะได้รับข้อเสนอให้ซื้อโรนัลโดแต่กับเนย์มาร์เนี่ยนะครับ แต่ทูเคิลเนี่ยดูเหมือนจะออกอาการเฉยๆครับกับการเซ็นสัญญานักเตะตัวรุกที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็ดูแล้วดีลของโรนัลโดเนี่ยค่อยๆเงียบลงไปเรื่อยๆนะฮะถ้าสังเกตดีๆนะครับฝั่งทางเดลิเมลเนี่ยก็รายงานคล้ายกันบอกว่าทูเคิลออกอาการไม่ค่อยอยากดึงคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมทีมสักเท่าไหร่นะครับนอกจากนี้เนี่ยเมื่อวานนี้มีคลิปหลุดออกมาครับจาก IG ของแฟนบอลคนหนึ่งถามโทมัสทูเคิลครับว่าจะซื้อคริสเตียโนโรนัลโดหรือเปล่าปรากฏว่าทูเคิลตอบแบบยิ้มๆก็บอกว่าผมไม่บอกคุณหรอกนะฮะก็คงตอบอะไรไม่ได้นะครับถึงจะซื้อจริงๆแกก็คงไม่บอกจริงๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยทาง Sport Bible ครับรายงานว่าเอริกเทนฮากเนี่ยยืนยันว่าโรนัลโดไม่ได้มีนักเตะไว้ขายนะครับเมื่อวานนี้เอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์ Press Conference ในบ้านเราครับบอกว่าโรนัลโดไม่ได้มีไว้ขายนักเตะยังอยู่ในแผนการทำทีมพวกเราต้องการประสบความสำเร็จร่วมกันและที่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่กับทีมเนื่องจากปัญหาส่วนตัวนะครับอันนี้ก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วมีรายงานว่าคุณแม่ป่วยนะครับเขาก็เลย ไม่ได้เดินทางมาด้วยแล้วก็โรนัลโดนี่ไม่น่าจะได้เล่นเกม pre-season ที่เหลือของแมนยูเลยนะครับขณะที่เดลิเมลครับรายงานไปแบบลือๆครับบอกว่า พร้อมกับเชลซีแล้วก็เปเช่เนี่ยพร้อมกันเลยฮะไล่ล่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หากว่าบาร์ซ่าเนี่ยล้มดีลของเลวานดอฟสกี้ลงนะฮะอันนี้ผมตีไว้เป็นลือเลยนะครับส่วน PA Media Sport บอกว่า ทูเคิลแล้วก็เชลซีเนี่ยพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ทันทีนะครับหากว่าบาร์ซ่ากับนักเตะยังลงเอยไม่ได้นะครับโดยเชลซีมองหาตัวรุกที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งอยู่ในตอนนี้แต่ดีลของเลวานเนี่ยจะเป็นกรณีพิเศษในแผนการเสริมทัพของพวกเขานะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกในไลฟ์ครับบางทีเนี่ยสถานการณ์นักเตะคนนี้อาจจะเคยให้ความสนใจแต่นักเตะไม่สนใจสุดท้ายด้วยเวลาด้วย timing ด้วยจังหวะนะครับอย่างที่บอกถ้าบาร์ซ่าเขาไม่เอาเลวานปั๊บเชลซีก็คงจะต้องกระโดดเข้าไปหน่อยแต่ว่าอินดิเพนเดนต์บอกว่าบาเยิร์นเนี่ยต้องการค่าตัวเลวาน50ล้านยูโรครับซึ่งจากสถานะทางการเงินของบาร์ซ่าบอกตรงๆครับอินดิเพนเดนต์บอกว่าไม่น่าจะปิดดีลได้ผมว่าไม่ได้แค่อินดิเพนเดนต์นะครับคนอื่นก็รู้ครับว่าถ้ามา50ล้านนี่บาร์ซ่าจะถอยกรูดแน่นอนนะครับนอกจากนี้เนี่ยอินดิเพนเดนต์รายงานเพิ่มเติมว่าทูเคิลเนี่ยไม่ได้มองการซื้อกองหน้าหมายเลข9เป็นเป้าหมายหลักครับแต่ครับก็พร้อมลุยเช่นกันหากมีดีลที่ น่าสนใจและมีความเป็นไปได้ในตลาดนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับอาจจะไม่ได้เล็งหมายเลข9ไว้แต่โอ้โหในช่วงเวลา timing มันเหมาะสมเลวานอยู่ในเรียกว่ารัศมีที่พอเอื้อมถึงเนี่ยก็คงจะต้องยืดนะครับส่วนคอริเอเล่เดโลสปอร์ตครับอันนี้ตีเป็นลือครับบอกว่าเชลซีเตรียมยื่น34ล้านปอนด์ตามที่นาโปลีต้องการก็ประมาณสัก40ล้านยูโรนะครับเพื่อคว้าตัวคาริดูคูลิบาลีนะครับขณะที่ฝั่งนาธานกิสซิ่งบอกว่าเอเย่นของคูลิบาลีเนี่ยเข้าพบกับเชลซีเมื่อวานนี้ครับโดยนักเตะถูกพิจารณาเป็นทางเลือกแทนที่ของมัตไทส์เดลิกเนื่องจากคาดว่าเดลิกเนี่ยน่าจะไปบาเยิร์นมิวนิกนะครับอันนี้ก็ตีไว้เป็นลือก่อนเลยนะส่วนฝั่งตุโต้สปอร์ตครับบอกว่ายูเว่เนี่ยพร้อมปาดหน้าในดีลคูลิบาลีทันทีครับหากได้เงินจากการขายมัตไทส์เดลิกโดยตอนนี้ทั้งเชลซีบาเยิร์นกำลังแย่งนักเตะกันอยู่นะก็วนๆอยู่ตรงนี้ครับเดลิกนะฮะคูลิบาลีประมาณนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าเชลซีเนี่ย อาจจะกลับไปสนใจคูลิบาลีจริงๆก็ได้นะครับถ้าเกิดมัตไทส์เดลิกเซ็นกับบาเยิร์นนะฮะนอกจากนี้เนี่ยมีการรายงานเพิ่มเติมจากดิมาซิโอบอกว่าฮาซานซาลีฮามิซิชก็บินถึงตูรินเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมลงข่าวใน Facebook ก็เห็นภาพว่าเขาถึงตูรินแล้วนะครับก็ น่าจะเจรจากับบาเยิร์นแต่ว่ายังดูห่างไกลนะครับเพราะว่าในโกอิตาเลียเนี่ยเขาบอกว่าการประชุมระหว่างยูเว่กับบาเยิร์นเนี่ยยังตกลงกันไม่ได้นะครับเรื่องเดลิกทั้ง2ทีมประเมินค่าตัวนักเตะไว้แตกต่างกันพอสมควรครับโดยการเจรจาก็ยังดำเนินต่อไปนะครับก็ติดเรื่องเดียวครับเรื่องของค่าตัวยูเว่นี่ต้องการโอ้โห 80-90 ล้านปอนด์ก็เชื่อว่าบาเยิร์นคงจะต่อพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าแฟนเชลซีจะลุ้นเดลิกนะครับต้องลุ้นให้การเจรจาระหว่างบาเยิร์นกับยูเว่ล่มเท่านั้นนะถ้ามีข่าวเมื่อไหร่ว่าโอ้โหบาเยิร์นไม่ทุ่มนี่ผมว่าเชลซีกระโดดเข้าหาแน่นะครับขณะที่ทางฝั่ง Evening Standard ครับรายงานว่าเวสต์แฮมเนี่ยยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอ อย่างเป็นทางการในการซื้ออาร์มาโด โบรยาจากเชลซีครับแต่คิดว่าน่าจะมีการสอบถามเข้ามาหลายครั้ง แล้วก็เชื่อว่าจะตัดสินใจในอีก72ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับก็ไม่คิดนานได้ไงฮะเชลซีนี่เหมือนตั้งค่าตัวโบรยาไว้ประมาณ โอ้โห 30-40 ล้านปอนด์นะครับก็ต้องมีถอยเหมือนกันนะฮะส่วนสื่อท้องถิ่นครับ iPaper Sport นี่ตีไว้เป็นลือก่อนครับบอกว่าแฟรงค์ลัมพาร์ดเนี่ยต้องการดึงตัวคอนอร์ กาลาเกอร์มาร่วมทีมแต่เชลซีอ่ะตัดสินใจเรื่องอนาคตของนักเตะในช่วงปลายซัมเมอร์นี้นอกจากนี้เนี่ยเอเวอร์ตันยังต้องการโบรยาไปเสริมทีมนะครับก็ในเคสของโบรยาในเคสของกาลาเกอร์บิลลี่กิลมอร์ผมเชื่อว่าน่าจะถูกประเมินจากทางฝั่งของทูเคิลก่อนนะครับถ้าฝีเท้าดีจัดๆแล้วก็ดูแล้วเข้ากับแผนพวกนี้ก็อาจจะอยู่กับทีมต่อก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะครับย้ำอีกทีว่าใครมีโอกาสไปชมฟุตบอลแดงเดือดอย่ารวมไปเรียกว่ารวมกันไปร่วมสนุกเดี๋ยวผมไปอยู่หน้างานด้วยนะฮะทักทายกันได้ยินดีไม่มีปัญหานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ